สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไหมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ จะมาแนะนำกัน เนื่องจากว่าไหมอะกินแล้วรู้สึกว่ามัน work เท้าความก่อนไหมเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้หลายอย่างมากเลยนะคะ เป็นทั้งโรคภูมิแพ้อากาศ เป็นทั้งโรคภูมิแพ้ฝุ่น แล้วก็อาการเนี่ยจะกำเริบมากๆ เวลาที่ฝนตก ซึ่งก็คือช่วงนี้เลย มันเป็นโรคที่แบบค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึง เพราะว่ามันหายขาดยากนะคะ แต่ว่าหลังจากที่กิน Curliv 1 เม็ดก่อนนอนนะคะไหมจะเปิดให้ดูตัวแคปซูลมันนะ เป็นแคปซูล เม็ดสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ กินง่ายๆเลยไหมกินไป 1 เม็ดก่อนนอน แล้วก็นอนพอตื่นมาปุ๊บเนี้ยอาการพวกเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาแดงน้ำมูกไหล หรือว่าถ้าหนักๆเลยอะไหมจะเป็นเหมือนกับเป็นผื่นที่แก้มอะไรเงี้ยคันๆอะไรอย่างนี้นะคะ อาการพวกเนี้ยเหมือนมันบรรเทาลงแล้วน่าจะเกี่ยวด้วยแหละเพราะว่าไหมแบบพอนอนหลับดีขึ้นอะไรๆมันก็จะแบบ fresh ขึ้นในตอนเช้าแล้วก็เลยกลับไปอ่านดูนะคะ เขาก็เลยบอกว่าไอ้นมผึ้งเนี้ยมันก็มีสรรพคุณทำให้แบบหลับได้ลึกขึ้นหลับได้สบายขึ้นเหมือนกันสำหรับใครที่ต้องการอยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จาก 1,090 บาทลดเหลือ 890 บาทนะคะ นอกเหนือจากไอ้พวกโรคที่ไหมเป็นนะ ก็จริงๆมันมีสรรพคุณรักษาได้อีกหลายอย่างมากมายเลยนะคะ ได้ยินมาด้วยว่าหนึ่งในนั้นก็คือโรคไมเกรนนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ลองเข้าไปอ่านกันดูถึงรายละเอียดนะคะ ที่ Curliv Thailand นะคะ Facebook Curliv Thailand ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างในแคปชั่นด้วยนะ